สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้เราจะนำใบเตยค่ะมาสานเป็นกลีบดอกไม้ค่ะ ตัดใบเตยใบหนึ่งมาตัดก้านน้ำแข็งตรงกลางออก เสร็จแล้วเราจะนำมาซีกหนึ่งค่ะ ซีกหนึ่งเราจะตัดให้ได้สี่ชิ้นหรือสามชิ้นก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาแบ่งออก แบ่งออกเป็นเส้นค่ะเราจะใส่ทั้งหมดกลีบดอกไม้กลีบหนึ่งเราจะใส่ทั้งหมดใบเตยเจ็ดเส้นค่ะ เจ็ดเส้นเจ็ดชิ้นค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำใบเตยชิ้นที่หนึ่งวางตรงกลาง ชิ้นที่สองก็คล้องลงมาแบบนี้ละค่ะ ชิ้นที่สามสอดเข้าชิ้นตรงกลางค่ะเขาจะเขาจะสานเป็นลายขัดค่ะ ชิ้นต่อไปกับขอบซ้ายขอบขวาค่ะเขาจะสานขัดกันในรูปแบบนี้ละค่ะ ชิ้นต่อไปก็สอดเข้าชิ้นตรงกลางดันขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะสานเป็นลายขัด ชิ้นต่อไปก็ขอบขวาขอบซ้ายค่ะ เสร็จแล้วมุมซ้ายมุมขวาเราจะพับ พับลงมาสานกันอีกรอบนึงค่ะ มุมขวาพับสานเป็นลายขัดอีกคือเก่าค่ะ ให้ครบทุกเส้นค่ะ ขอบซ้ายขอบขวาจะมีอยู่สี่เส้น พับลงมาเรื่อยๆค่ะ จนหมดทุกเส้นค่ะ มุมขวาเสร็จแล้วก็มุมซ้ายค่ะ พับสอดลายขัดลงมาในรูปแบบเดียวกันค่ะ เราจะสานกลีบดอกไม้ทั้งหมดห้าชิ้นค่ะ ขอบซ้ายขอบขวาเราก็จะพับลงมาทับกันด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ส่วนเส้นใบเตยด้านหลังเราจะพับลงด้านหลังค่ะ ด้านบนเราจะพับลงด้านหลังในรูปแบบนี้ล่ะค่ะ ให้ได้เป็นกลีบดอกไม้ค่ะ นำสกอตเทปมาพันล็อกไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำใบเตยมาพับเป็นดอกกุหลาบใบเตยค่ะ กุหลาบใบเตยกับพับใบเตยเฉียงด้านซ้าย ซ้ายม้วนเข้ามาด้านในขวาพับลงด้านล่าง เสร็จแล้วก็พับเก็บปลายใบลงด้านล่างอีกค่ะ ใส่สกอตเทปพันล็อกไว้คือกันค่ะ ดอกกุหลาบจากใบเตย ได้กุหลาบดอกใบเตยแล้วเราจะนำช่อที่กลีบดอกที่เราสานไว้แล้วห้าชิ้นค่ะ นำมาวางล้อมรอบกุหลาบค่ะ จัดแต่งมุมให้สวยงามล่ะค่ะ นำสกอตเทปมาพันล็อกไว้อีกค่ะ ก็จะได้ช่อดอกไม้จากใบเตยสวยๆในรูปแบบนี้ล่ะค่ะ งานชุดนี้คุณยายจะบ่ได้เสียบใส่แจกันให้เบิ่งค่ะ เราจะมาประดิษฐ์เป็นช่อให้ทุกคนได้เบิ่ง